วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ที่อาคารสำนักการลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียนศูนย์พัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือ ยุวกาชาดและกิจกรรมเยาวชนกฐินกุยกานนท์ ตำบลบางด้วน อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสมุทรปราการ จัดโครงการวัยรุ่นวัยใสห่างไกลยาเสพติดประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสาวสมัย สมภารหัวหน้ากลุ่มจัดการเรียนรู้สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการ อำเภอเมืองสมุทรปราการ เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการและมีนางปาริชาติฝั่งสระครูศูนย์การเรียนรู้ประจำตำบลแพรกษา กล่าวรายงานพร้อมด้วยทีมวิทยากรจากเครือข่ายชุมชนพึ่งตนเองเอาชนะยาเสพติดจังหวัดสมุทรปราการ มาบรรยายให้ความรู้ในเรื่องพิษภัยของยาเสพติดที่มีต่อตนเอง ผู้อื่นและสังคมตลอดจนกิจกรรมนันทนาการ และบรรยายให้ความรู้ในเรื่องกฎหมายของยาเสพติด ก่อนสรุปโครงการโดยมีคณะครูนักศึกษาศูนย์การเรียนรู้ประจำตำบลปากน้ำ ตำบลแพรกษา และตำบลสำโรงเหนือจำนวน สี่ร้อย คนเข้าร่วมกิจกรรม สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอเมืองสมุทรปราการเห็นถึงความสำคัญกับสถานการณ์ปัญหายาเสพติดที่แพร่ระบาดและกำลังทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น อันจะก่อปัญหาอาชญากรรมอื่นๆ ตามมาอีกมากมาย ซึ่งทำให้มีผลกระทบต่อสังคมเป็นอย่างมาก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการ ระดับอำเภอเมืองสมุทรปราการจึงได้จัดโครงการวัยรุ่นวัยใสห่างไกลยาเสพติดประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ ถึงปัญหาและพิษภัยของยาเสพติด เพื่อให้ผู้เรียนเผยแพร่ความรู้ ความเข้าใจที่เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด แก่เด็กและเยาวชนในชุมชนได้อีกด้วย
ใครจะใหญ่ใครจะใหญ่กว่ากันขวาใครจะใหญ่ใครจะใหญ่กว่ากันแล้วเราก็มายิง
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทางสกรระดับอำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมโครงการวัยรุ่นวัยใสห่างไกลยาเสพติดนะคะ โดยมีนักศึกษาจำนวน สี่ร้อย คนนะคะ ประกอบไปด้วยนักศึกษาตำบลแพรกษา ตำบลสำโรงเหนือ แล้วก็ตำบลปากน้ำนะคะ โดยวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ ก็ประกอบก็ประกอบไปด้วยคือ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนนะคะ มีความรู้ความเข้าใจ ถึงปัญหาและพิษภัยของยาเสพติดนะคะ แล้วก็ข้อที่สองก็คือเพื่อให้นักผู้เรียนนะคะ มีความรู้ และก็สามารถเผยแพร่ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษของยาเสพติดแก่เด็กและเยาวชนภายในชุมชนได้ค่ะ